สวัสดีครับผม ตอนนี้ลุงพันธุ์นะครับ โอ้โหหลับตลอดทางเลย เออ <laughs> ต้องเก็บเหรอ เอาโต๊ะไม้ก็ได้
ลุงพันธุ์เป็นยังไงบ้างคะอาการเป็นยังไงบ้างคะ
หลับ หลับหลับหลับ
หลับ
หลับหลับหลับ หลับตลอดทางเลย เพลียเพลียเพลีย
แกทำงานแกก็เลยเพลีย
เอาขึ้นไหม ครับผมตอนนี้ก็ถึงสว่างแล้วนะครับ แวะทานข้าวเนาะ แวะทานข้าวนะครับเราแวะทานข้าวกัน ทีมงาน นี่นะครับ อากาศล่าสุดจอดด่วนนะครับ จอดด่วนกลางดึก ลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์ โอ้โห เนี่ยขาลอยวะเนี่ย ขาลอยป่ะ นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ นี่นะครับ ก็เหน็ดเหนื่อยนะครับเน้นการทำงานนะวันนี้ก็เดินทางกลับ จากบ้านชิดปากแปรนะครับ ตอนนี้ก็แวะทานข้าวนะครับ แวะทานข้าวที่สว่างแดนดินนะครับ นี่ชื่อร้านนะครับ นี่นะครับ เจ๊แตนนะครับ อยู่ทาง นี้จะไปกุดเรือคำนะครับ กุดเรือคำ เป็นลาบนะครับ ลาบก้อยต้มขมนะครับ มีหลายร้านเลยนะครับ 3-4 ร้านเรียงกันเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแยก สว่างแดนดินนะครับ ที่ผ่านมา บรรยากาศล่าสุดนะครับ ทีมงานก็ลงไปทานข้าว อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มเย็นละ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก็น่าจะไปถึงนาก็อีกประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงก็เดินทางถึง โคกหนองนานะครับ จำปาดง เก็บบรรยากาศมาฝาก FC นะครับ ก็เดินทางมาจากบ้านชิดนะครับ ชิดอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรนะครับ อุดรธานี บรรยากาศสดๆล่าสุดนะครับ หมอกเริ่มลงแล้วนะครับหมอกเริ่มลงแล้ว นี่หมอกขาวๆนะครับเป็นหมอกด้วยนะพ่อพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยด้วยความห่วงใยจาก MU9 Channel นะครับผม ก็วันนี้นะครับภารกิจ ที่บ้านของชิดปากแปรนะครับ ก็ทำฝ้านะครับ ทำฝ้าอยู่ บ้านของน้องต้นอ้อนะครับ เป็นบ้านสวนเนาะเป็น น็อกดาวน์หรือว่าเป็นห้องเป็นตู้นะครับ เป็นบ้านกระจกนะครับ ซึ่งฝ้าได้ทะลุลงนะครับ แต่ก่อนด้านบน จะไม่มีหลังคานะครับ มันก็เลยอุ้มน้ำนะครับ น้ำมันรั่วมันซึมลงมาโดน ฝ้าเพดานนะครับ ก็เลยล่นนะครับ ตอนนี้ชิดก็ขึ้นไปนอนด้านบนเนาะ กางเต็นท์นอนที่ดาดฟ้า ซึ่งหลังคาทีมลุงพลก็ขึ้นไปมุงนะครับ เป็นคนจัดการให้นะครับ ก็ หมดปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมนะครับ หมดปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมเรียบร้อยนะ เพราะว่ามุงหลังคาเรียบร้อยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะเก็บบรรยากาศมาฝาก FC นะครับผม
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ